โอเคครับ คราวนี้เรามาดูนะ เขาบอกว่าให้หาหอรมอด้วยวิธีการแยกตัวประกอบ วิธีการแยกตัวประกอบหมายความว่าเราจะต้องหาตัวที่มาทำการคูณจนได้ ยี่สิบ ถูกต้องไหมครับ มันก็คือ อ่ะ นักเรียนก็สามารถแยกได้เลย ก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ แตกเป็นแบบแตกเป็นต้นไม้แบบนี้นะครับ นักเรียน นักเรียนแตกนะ ก็จะได้เป็น สี่คูณกับห้า ถูกไหมฮะสี่คูณกับห้าเสร็จปุ๊บฝั่งนี้แตกได้อีกได้สองได้สอง นักเรียนเวลาแตกแยกตัวประกอบนักเรียนควรจะใช้จำนวนเฉพาะทั้งหมดครับ เพราะมันจะง่ายก็คือจะกลายเป็นสองคูณสองคูณห้า ถูกไหมฮะสองคูณสองคูณห้า สองคูณสองได้สี่ สี่คูณห้าได้ยี่สิบ และตัวนี้ครับ ถ้านักเรียนลองนับลองท่องสูตรคูณดูมันก็คืออะไรครับสอง หก ห้า สามสิบถูกต้องไหมลูกมันก็คือสองคูณสามคูณห้า ถูกไหมฮะคราวนี้เขาถามว่าหอ รม ของยี่สิบและสามสิบคือเท่าไหร่ นักเรียนจะต้องจับตัวตัวบนเหมือนหนึ่งตัวล่างเหมือนหนึ่งทำการวงเส้นเราเอาทันที ถูกไหมฮะอันนี้ห้าเหมือนเอาสองกับสามไม่เหมือนกันเราไม่เอาทันทีเมื่อเราไม่เอาเสร็จปั๊บนักเรียนใช้ตัวที่เหลือค่ะตัวที่เราเหมือนกันครับก็จะกลายเป็นสองคูณห้า สองคูณห้าเท่ากับสิบครับเพราะฉะนั้น ดังนั้นครับหอรมอของยี่สิบและสามสิบก็คือสิบนั่นเองวันนักเรียนเขียนครับนักเขียนแต่ว่าหอรมอ ของ ยี่สิบ และสามสิบ คือสิบครับอันนี้คือการเป็นการตอบคำตอบข้อนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับนักเรียนมาดูข้อนี้ครับสามสิบหกกับหกสิบสาม สามสิบหกกับหกสิบสามนักเรียนต้องดูเลยครับว่านักเรียนจะใช้อะไรนะครับ สามสิบหกเนี่ยมันคือหกคูณหกถูกต้องไหมลูก หกคูณหกก็ได้สามสิบหกนั้นแตกต่อครับเป็นสองคูณสามแล้วก็สองคูณสาม ส่วนสามสิบหกสิบสามเนี่ยมันก็คืออะไรครับ มันคือเท่าไหร่ลูก อะไรจ๊ะ มันคือสามถูกไหมลูกสามหารยี่สิบเอ็ดตัวนี้ก็แตกได้สาม ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมเมื่อนักเรียนแตกได้อย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสอง คูณสอง คูณสาม คูณสาม อันนี้ก็ได้เป็นสามคูณสามคูณเจ็ดนั่นเอง นักเรียนเห็นไหมครับเมื่อมันมีตัวเหมือนกันแต่มันจะเอียงไปฝั่งนี้หน่อยนะลูกนะก็เก็บได้ เห็นไหมฮะมันก็จะได้สามออกมาอันนี้ออกมาแค่ตัวเดียว อันนี้ออกมาอีกตัวคือการคูณเท่ากับเก้าเพราะฉะนั้น หรม ของสามสิบหก และหกสิบสาม ก็คือ เก้านั่นเอง อันนี้คือการ การหาคำตอบของหรมโดยการแยกตัวประกอบนะครับ ยังไม่ได้รู้แบบหารสั้นเลยนะลูกนะ อุ๊บขอโทษนะครับ ขอเลื่อนกล้องนิดนึง คราวนี้นักเรียนมาดูตัวนี้ครับ สี่สิบห้า กับ เจ็ดสิบห้า เนี่ย นักเรียนแยกยังไง นักเรียนดูก่อนเลยก็คือ เก้า ห้า สี่สิบห้า ถูกไหมลูก เก้า ก็เลยแตก เก้า เก้า ได้ สาม สาม คูณสาม ได้ เอ้ย สาม คูณสาม ได้ เก้า ก็คือ ได้เป็น สาม คูณสาม คูณห้า นั่นเองครับ ตัวนี้ครับ เจ็ด นักเรียนใช้อะไรครับ ลงท้ายด้วยห้า โดยลงท้ายด้วยห้า ใช้ห้าหารได้ลงตัว ถ้าใช้ห้าหารได้ลงตัว นักเรียนจะได้ สิบห้า ถูกไหมฮะ สิบห้า คูณห้า นักเรียนจะได้ เจ็ดสิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นแตก สิบห้า อีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็น สาม คูณห้า นั่นเอง นักเรียนก็จะได้เป็น สาม คูณห้า คูณห้า เห็นไหมฮะ เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บ นักเรียนเห็นไหม สามตรงสาม เก็บแล้วหนึ่งตัว เอามาใส่เป็นเลขสาม ต่อมาครับ ห้า อีกนี้อีกหนึ่งตัวก็กลายเป็น คูณห้า เท่ากับ สิบห้า ครับ ต่อครับ หรม ของ สี่สิบห้า และ เจ็ดสิบห้า คือ สิบห้า ครับ อันนี้คือกลายเป็นคำตอบของ หรม นะครับ อ้าว โอเค แบบนี้นะลูก ลองได้ไหมอ่ะ ลองได้ อึ๊บชึง ก็ ตามมีตามเกิดนะลูกนะ อ่ะ นักเรียนมาดูตัวนี้ต่อนะครับ คราวนี้ ห้าสิบสี่ ครับ กับ เจ็ดสิบสอง หรมของ ห้าสิบสี่ กับ เจ็ดสิบสอง ครับ นักเรียนดูนะ ลงท้ายด้วยสี่เนี่ย มันคืออะไรเอ่ย หืม ลงท้ายด้วยสี่อะไรหารได้ครับ หกไง อ่า หก กับ เก้า ห้าสิบสี่ ถูกต้องไหมลูก อันนี้ครูเลยหาตัวที่มันหนักก่อน เพราะว่าครูจะได้ทำแต่การแตกตัวนี้ก็จะเป็น สามคูณหก กับ สามคูณสาม เพราะกระดาษครูมีแค่นี้เนาะ ส่วน เจ็ดสิบสอง ครับ นักเรียนก็แตกต่อเหมือนกันครับ แตกต่อก็คือ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง แตกต่อครับ ได้เป็น สอง กับ สี่ แตกนี้อีกตัวนึงก็กลายเป็น เห็นไหมฮะ สองคูณสอง ได้ สี่ สี่คูณสอง ได้ แปด มันก็ย้อนกลับไปได้ อันนี้ก็คือ สามคูณสาม ได้ เก้า หรือ สามหารเก้า ได้ สาม นั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ตัวนี้นักเรียนครับ จำนวนเฉพาะก็คือ สองคูณสาม คูณสาม คูณสาม อันนี้ก็จะกลายเป็น สองคูณสอง คูณสอง คูณสาม คูณสาม โอเคไหมครับ เมื่อได้เสร็จปุ๊บ เอาตัวที่เหมือนกันจับครับ ตัวนี้ สอง สาม สองตัวล่างไม่มีใครเหมือน ไม่เหมือนสองตัวบนแล้ว จับไม่ได้แล้ว คราวนี้ สาม ตัวนี้ครับ จับได้อีกหนึ่งตัว สาม ตัวนี้จับได้ตัวนี้อีกหนึ่งตัว ไอ้ตัวนี้ไม่มีคู่ปล่อยเขาไป ปล่อยให้เป็นอิสระไป ก็สองนี้ดึงได้หนึ่งตัวครับ คูณด้วยสามตัวนี้ และก็คูณด้วยสามตัวนี้ สาม สาม เก้า สาม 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 เก้า สาม สอง สิบแปด ครับ เพราะฉะนั้นหรม ของ ห้าสิบสี่ และ เจ็ดสิบสอง คือ สิบแปด ตามนี้ครับ อันนี้มันก็คือจะเป็นการหา หอรมอด้วยวิธีการแยกตัวประกอบ หรือการหาแตกตัวประกอบให้ได้เยอะที่สุดเนาะ คราวนี้นักเรียนมาดู อุ๊บ คราวนี้ครูต้อง อ้าว ขอโทษที ขอโทษที นักเรียนดูครับ คราวนี้เป็น ยี่สิบแปด ใช่ไหม ครูขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขอนะ อ่า ดันหน้ากล้องนิดนึง คราวนี้นักเรียนดูนะครับ ยี่สิบแปด ตัวนี้มันคือ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เห็นไหมครับ สี่ก็จะแตกได้อีกสองตัวก็คือเป็น สองคูณสอง ได้ สี่ สี่คูณเจ็ด ได้ ยี่สิบแปด คราวนี้ครับ ตัวนี้ครับ สี่สิบแปด สี่สิบแปด นักเรียนสามารถแตกอะไรได้บ้างครับ สี่สิบแปด นักเรียนสามารถแตกอะไรออกมาให้ครูได้บ้าง เออ ได้ไหม ได้ไหม นักเรียนก็แตกไงครับ แตกสี่ไงครับ กับ ยี่สิบเอ็ด นั่นเอง ถูกไหมครับ สี่คูณยี่สิบเอ็ด ได้ แปดสิบสี่ นักเรียนแตกสี่ตัวล่างได้เป็น สองคูณสอง ครับ อันนี้ก็ได้ สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นักเรียนก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณเจ็ด แต่ตัว แปดสิบสี่ นักเรียนจะได้เป็น สองคูณสองคูณสามคูณเจ็ด ถูกไหมฮะ เมื่อเรียนได้ดังนี้ปุ๊บ นักเรียนจับคู่สองเหมือนครับ จับคู่สองเหมือน แล้วก็จับคู่เจ็ดเหมือน ส่วนสามไม่มีให้เหมือนปล่อยเข้าไป ก็จะได้เป็น สองคูณสองคูณเจ็ด ครับ เท่ากับ สอง สอง สี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด ครับ หอรมอของ ยี่สิบแปด และ แปดสิบสี่ คือ ยี่สิบแปด ครับ เห็นไหมฮะ คราวนี้นักเรียนดู สิบหก ยี่สิบสี่ และก็ สี่สิบ คราวนี้ครูแตกเลย อ่ะ สิบหก ครูแตกออกมาได้เป็นเท่าไหร่ครับ สี่คูณสี่ เห็นไหมฮะ สี่คูณสี่ ก็คือ สองหารสี่ ได้ สอง แล้วก็ สองหารสี่ ได้ สอง เพราะฉะนั้น สอง คูณกัน สี่ ตัวครับ สอง คูณกัน สี่ ตัวก็จะได้ สิบหก ครับ สองคูณสอง ได้ สี่ สี่คูณสอง ได้ แปด แปดคูณสอง ได้ สิบหก นั่นเอง คราวนี้ ยี่สิบสี่ ครับ ตัวนี้นักเรียนแตกได้ออกมาเป็นยังไงบ้าง นักเรียนเขียน ยี่สิบสี่ แตกออกมาเป็นอะไรครับ หกคูณสี่ ครับ อันนี้ก็จะได้เป็น สอง หาร หาร หก ก็ได้ สาม แล้วก็ สองคูณสอง ก็ได้ สอง หก สี่ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น สองคูณสองคูณสองคูณสาม ครับ ถูกไหม คราวนี้ สี่สิบ สี่สิบ นักเรียนแตกอะไรออกมาได้บ้าง เมื่อกี้ข้อที่ผ่านมาเนี่ย สี่สิบ เนี่ย มันมี ยี่สิบ ถูกต้องไหมลูก มันมี สองคูณสองคูณห้า ถูกไหมครับ ได้ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นคูณ สอง เข้าไปเลยครับ ก็จะกลายเป็น สองคูณสองคูณสองคูณห้า ครับ จะได้ สี่สิบ พอดี ถูกไหมฮะ คราวนี้การหาหอรมอจะต้องเหมือนทั้งสามแถวถึงจะเอามาได้แค่ตัวเดียว อันนี้ครับ เหมือนสามแถวนักเรียนดึงออกมาหนึ่งตัวได้สอง แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคูณก่อนนะลูกนะ แล้วก็เห็นไหมฮะเหมือนกันอีกสามตัวเอามาอีกถูกไหม ก็คือคูณสองเหมือนกันอีกสามตัว เอามาอีกครับก็จะเป็นการคูณสองแบบนี้ เท่ากับสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปดเพราะฉะนั้นคำตอบหรม ของสิบหก ยี่สิบสี่ และสี่สิบ คือ แปดครับ นักเรียนจำไว้นะครับหรมตัวนี้ครับตัวที่นักเรียนได้ตัวค่าของหรมจะต้องไม่เกินตัวนี้นะลูก เต็มที่คือได้แค่สิบ คือเต็มที่จะได้เท่ากับตัวที่น้อยที่สุด นะครับแต่ไม่เกินเด็ดขาด ถ้าสมมุติข้อนี้เป็นอ่า หรมตอบตอบสิบหกสมมุตินะสมมุติตอบสิบหก ตัวนี้ได้สิบหกถ้าถ้ามันหลุดมาเป็นยี่สิบสี่แต่ตัวนี้น้อยสุดคือสิบหกแปลว่าหรมข้อนี้นักเรียนหาผิด นะครับ น้อยกว่าตัวนี้แต่ไม่เกินตัวนี้เท่าได้แต่ห้ามเกินอันนี้คือเทคนิคการจำนะว่าหรมที่ในการหาจะต้องไม่เกินเด็ดขาดนะครับ คราวนี้นักเรียนมาดูข้อถัดไปครับข้อนี้ยี่สิบเจ็ด นี่เก้า สามเลยลูกเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับเก้าหารยี่สิบเจ็ดได้สามครั้งก็จะได้เป็นสามคูณสามคูณสามครับอันนี้สามสิบหกครับนักเรียนแตกเป็นอะไรครับหก หก สามสิบหกนั่นเองก็จะได้สองคูณสามได้หก สองคูณสามได้หกออกมาก็จะกลายเป็นสองคูณสองคูณสามคูณสาม นักเรียนเห็นไหมครับสาม หกมาเป็นเจ็ดสิบสองแปลว่ามันคูณสองเข้าไปอีกทีมันจะได้เป็นเจ็ดสิบสองทันทีก็คือสองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสามไม่ใช่นักเรียนลองแตกดูก็ได้นะลองไปแตกแตกแตกตัวนี้ได้นะครับอันนี้ได้เหมือนกันเนาะ อ่ะคราวนี้นักเรียนดูครับอันนี้ข้างบนเป็นสามหมดแปลว่าตัวที่เกิดขึ้นต้องเกิดขึ้นสามแน่ๆเนาะแต่นี้มีสองอุ๊ยไม่เอาอ๋อมีนี่ครับเห็นไหมฮะนี่แถวนี้เห็นไหมมันต้องเหมือนทั้งสามตัวเราถึงจะสามารถดึงได้มาหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็จะเหมือนสามตัวนี้เห็นไหมฮะแล้วก็เราก็จะดึงได้มาอีกแค่หนึ่งตัว คู่สองคูณสองตัวนี้เหมือนเหมือนสองบรรทัดครับหรมหรมมันมีเงื่อนไขว่าถ้าเหมือนมันต้องหารลงทั้งสามตัวสามตัวแบบนี้มันต้องหารลงหมดถึงจะใช้ตัวเลขตัวนั้นได้หารได้แค่สองตัวถือว่าใช้งานไม่ได้ นะครับอันนี้ก็จะได้ออกมาก็ได้เป็นเก้า ก็จะเขียนเลยครับว่าหรม ของยี่สิบเจ็ด สามสิบหก และเจ็ดสิบสองคือเก้าโอเคไหมครับ คราวนี้นักเรียนมาดูข้อถัดไปนะครับข้อที่แปดแล้ว เอ๊ะเรื่องนี้มีข้อ อู้มีสิบสองข้อโอเคไม่เป็นไร คราวนี้นักเรียนดูต่อนะครับสี่สิบแป สี่สิบแปด ทำยังไงเนาะ เอ้ย ขอโทษครับ แปดสิบ เมื่อกี้ข้อบนอ่ะ เราได้ แปดสิบสี่ มาแล้วข้อหนึ่งก็คือ สอง คูณ สาม คูณ สาม และก็คูณ เจ็ด ครับ เราได้ทั้งหมด แปดสิบสี่ จริงหรือเปล่าครู อ่ะ จริงไม่จริงไม่รู้ อ่ะ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ถูกไหมลูก เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ถูกไหม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด คูณ หก เลยลูก คูณ หก คูณ หก ใช่ไหม เอ๊ะ หรือครู อ๋อ ขอโทษ ขอโทษ มันคือ สอง ลูก มันคือ สอง มันได้ สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ เจ็ด อ่า อืม ได้ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด คูณ สี่ ได้ สี่สิบแปด ถูกต้อง อ่า รีบไปหน่อย รีบไปหน่อย อาจจะอองๆนิดๆเนาะ คราวนี้ หนึ่งร้อยแปด นักเรียนแตกเลยลูก หนึ่งร้อยแปด นักเรียนคิดว่าใครสามารถ เราใช้ เก้า ก่อน เพราะ เก้า มันคุ้นเคยชินกับเราคือ เก้า เก้า หาร หนึ่งร้อยแปด ได้ สิบสอง ลูก เก้า เก้า เห็นไหม ไอ้ขอโทษ สาม คูณ สาม ได้ เก้า คราวนี้ สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง แตกตัวนี้ได้อีกตัวหนึ่งเห็นไหมครับ มันก็จะได้จำนวนเฉพาะออกมาเป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม คูณ สาม และก็คูณ สาม ครับ อ่ะ คราวนี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อกี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย เราเนี่ยได้ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ ห้า ออกมาคือ สี่สิบ ถูกต้องไหมลูก สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ ห้า ได้ออกมา สี่สิบ นักเรียนก็เพิ่ม สาม ไปสักตัวนึงครับ มันก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เลย อ่ะ นักเรียนก็ใส่ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สาม และคูณ ห้า ครับ มันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็นค่าของตัวนี้ พยายามนะครับ ใช้เลขที่เป็นเลขจำนวนเฉพาะ มันจะง่ายนะครับ อ่า เห็นไหม เจอแล้ว สอง หนึ่งตัว เจอ สอง อีกหนึ่งตัว โอ้ เจอ สาม แต่อันนี้โค้งนิดนึงนะลูกนะ เพราะว่า สอง นี้เราใช้งานไม่ได้ ถูกไหมครับ เพราะไม่ เพราะมันไม่มีตัวซ้ำ ซ้ำถึง สาม ตัวเราจะไม่ใช้ทันที มันก็จะได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม เท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่ กับคูณ สาม ได้ สิบสอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ หอรม ของ แปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปด และ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือ สิบสอง ครับ ครูหนูไม่รู้ว่าครูมั่นใจหรือเปล่า นักเรียนครับ วิธีการ recheck recheck แบบหารสั้นลูก การ recheck recheck แบบหารสั้น หารนี้ครับ นักเรียนเอาตัว สิบสอง เนี้ยมาตั้งหารเลย นักเรียนเอา สิบสอง มาตั้งหาร แปดสิบสี่ นักเรียนหารได้เท่าไหร่ครับ ท่องไม่สอง คำตอบคือ เจ็ด อ่า และอันนี้ครับ สิบสอง เอามาหารนี้ได้ เก้า เองลูก ได้ เก้า และอันนี้ก็ได้ สิบ นักเรียนเห็นไหมครับว่าไม่สามารถมีตัวใดที่จะหาร สาม ตัวนี้ลงได้อีกในรอบถัดมา มันจึงสิ้นสุดคือตัวนี้เป็นหอรมอทันที แปลว่าข้อนี้ถูกต้องนะครับ อ่ะ มาปึ๊บนิดหนึ่งนะลูกนะ อาจจะสั่นๆหน่อยๆนะครับ คราวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ลูก หนึ่งร้อยสามสิบสอง นักเรียนก็ต้องมาแตกเลขอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถ้านักเรียนไม่แม่นครับ มันลงท้ายด้วยเลขสอง ถูกไหมลูก มันลงท้ายด้วยเลขสอง นักเรียนก็ใช้สองหารก็ได้ แต่เป็นครูครูใช้สิบสองเลย สิบสองอะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบสองลูก สิบสองอะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบสองครับ สิบเอ็ดไงครับ สิบสอง สิบเอ็ด ได้หนึ่งร้อยสามสิบสอง ถูกไหมฮะ ตัวนี้แตกอีกครั้งหนึ่งได้สามคูณสี่ไง สี่ สามสิบสอง ก็แตกออกมา เห็นไหมฮะ มันก็จะได้เป็นสองคูณสองคูณสามคูณสิบเอ็ดนั่นเอง สองคูณสองคูณสามคูณสิบเอ็ดนะนักเรียนจะได้ตัวนี้ออกมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ครับ ตาอะไรแตกได้ นักเรียน ถ้าเป็นครูครูใช้สิบสี่ครับ สิบสี่ สิบเอ็ด ลูก สิบสี่ สิบเอ็ด ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ลูก สิบสี่ สิบเอ็ด เนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แน่นอน อันนี้แตกต่อครับได้สองคูณเจ็ดนั่นเอง ก็จะกลายเป็นสองคูณเจ็ดคูณสิบเอ็ด อุ๊ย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 มันมีสิบเอ็ดแน่นอนเลย เพราะมันสิบเอ็ดเกิดสองข้อ อาจจะครูแค่คาดเดานะ แต่ถ้าเป็นการทำข้อสอบแบบนี้ ตัวเลขตัวหลักตัวหลังอ่ะ มันซ้ำมาสอง สอง สองตัวแล้ว ครูว่าข้อนี้สิบเอ็ดมีสิทธิ์หลุด งั้นครูลองใช้สิบเอ็ดเลยแล้วกัน สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด แปด แปด สิบแปด อ่า จริงๆด้วย สิบเอ็ดหลุด ก็จะได้เก้ากับสองออกมาครับ อันนี้จะได้สามคูณสาม ก็จะได้เป็นสองคูณสามคูณสามคูณสิบเอ็ด และดูตัวที่เหมือนและดึงออกครับ นี่ได้สองหนึ่งตัวและก็ได้สิบเอ็ดมาอีกหนึ่งคู่ครับ ไอ้อีกหนึ่งตัว ก็จะได้เป็นสองคูณสิบเอ็ดเท่ากับยี่สิบสองครับ ดังนั้นหอรม ของสามสิบสอง ห้าสิบสี่และหนึ่งเก้าแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คือ ยี่สิบสองครับ ข้อนี้ตอบอย่างนี้ได้เลย โอเคไหม ครูมั่นใจเหรอว่าถูก ครูมั่นใจว่าน่าจะ น่าจะไม่พลาดนะ ครูมั่นใจว่าน่าจะไม่พลาดนะครับ คราวนี้นักเรียนมาดูครับ อ่ะ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยสี่ นักเรียนใช้อะไรก่อน อ่า นักเรียนดูก่อนว่านักเรียนจะใช้อะไร ใช้แปดได้ไหม อ่ะ ครูลองแปดนะ ถ้าครูใช้แปด แปด หนึ่ง แปด ครับ แปด หนึ่ง แปด ได้ ได้ อ่ะ เหลือสอง เหลือสอง แปด สาม ยี่สิบสี่ อ่ะ ได้สิบสาม โอ้ ครูว่าข้อนี้มีสิบสามหลุด อ่ะ ความรู้สึกครูนะ หลังจากที่ฝึกทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ฝึกทำโจทย์บ่อยๆ ครูว่าข้อนี้สิบสามน่าจะหลุด อันนี้ก็จะกลายเป็นสี่คูณสองกับสองคูณสอง เห็นไหมครับ มันก็จะได้สองคูณสองคูณสองคูณสิบสามออกมา อันนี้ครูเอาสิบสามเลย เห็นไหม อ่า นี่ไง เห็นไหม สิบสาม หนึ่งสามศูนย์ ครูใช้สิบสามเลยครับ ได้สิบ หลุดสองกับหลุดห้าเลย เห็นไหมฮะ ก็สองคูณห้าคูณสิบสาม โอ้สิบสามหลุดแน่นอนครูมั่นใจ หนึ่ง สิบสามเหลือสอง ยี่สิบหกอ่ะได้สองจบสี่กับสามอันนี้ได้สองอีกสองตัว สองคูณสองได้สี่ สี่คูณสามสิบสองอ่ะ ก็จะกลายเป็นสองคูณสองคูณสามคูณสิบสองอ่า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  คูณสิบสามลูกขอโทษที เห็นไหมสองหลุดจริงๆอ่ะสองหลุดและก็สิบสามก็หลุดออกมาจริงๆด้วย คู่สองตัวนี้กับสองตัวนี้เอากันได้ไหม เอามาได้ใช้งานได้ไหมใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าตัวกลางไม่มีเลขสองมันเลยใช้งานได้แค่นี้คือสองคูณสิบสามเท่ากับยี่สิบหกครับ เพราะฉะนั้นหรม ของหนึ่งร้อยสี่ ร้อยสามสิบและหนึ่งร้อยห้าสิบหกคือยี่สิบหกครับ อันนี้คือการหาหรมเลยนะ อือจึง อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูนะหกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด โอ้โห หกแปดเจ็ดอันนี้ก็งานหินสำหรับครูไม่น้อยเหมือนกันนะ หกแปดเจ็ด ถ้าเป็นครู ครูจะใช้อะไรดีหกแปดเจ็ดลงท้ายด้วยเลขเจ็ด ลงถ้าเป็นครูครูใช้เลขเก้าอ่ะหกแปดเจ็ดอันนี้ครูไม่รู้นะแต่ครูว่าเลขเก้าน่าจะลงไหม ลองท่องก่อนไม่ถึงไม่ได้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  นะครับหกแปดเจ็ดไม่ได้ เออ เลขเจ็ดล่ะเจ็ด เออสามห้าไม่ได้ไม่ได้อีกเนาะ เอ งั้นขอพิสดารหน่อยนะ หกแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด โอ้ย อ่ะนั้นครูว่าครูขอ ลองสามแล้วกันหกแปดเจ็ดเพราะว่า มันน่าจะลงตัวแล้วก็สาม สามเก้ายี่สิบเจ็ดมันน่าจะมีสิทธิ์ได้ นั้นก็จะได้สามนี้ได้สอง สามนี้ได้อีกสองอ่าได้ได้เก้ายี่สิบเจ็ดถูกต้องนะครับ คราวนี้มันได้สอง สอง เก้า สอง สอง เก้านักเรียนคิดว่าอะไรหารแล้วได้อะไรหารอะไรคูณกันแล้วได้สอง สอง เก้าบ้างครับ อะไรคูณกันแล้วได้สอง สอง เก้าบ้างอ่าอันนี้ก็ต้องเป็นงานที่นักเรียนจะต้องมาหา ว่าอะไรคูณกันแล้วได้สอง สอง เก้าบ้างอย่างเงี้ยครับผม อ่ะคราวนี้นักเรียนดูนะครับว่าอะไรได้สอง สอง เก้าบ้างคราวนี้ครูขี้เกียจคิดอ่ะนักเรียน <laughs> ครูดูตัวนี้ก่อนเผื่อจะเป็นตัวเชื่อมตัวนี้ได้ โอเคไหมครูก็ใช้ใช้ห้าเลยไหม ใช้ห้าไหมหรือใช้สามดีฮะ ใช้สามอ่ะใช้สามอ่ะสามมั่นใจนะว่าสามได้อ่ะอ่าหืม มั่นใจเหรอ มันจะอ่ะ ใช้สาม สามหนึ่งสาม สามสี่สิบสอง สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้าอ้าว อันนี้ต่อด้วยเลขห้านะครับ อันนี้ง่ายขึ้นเนาะ ว่าต่อด้วยเลขห้าก็คือจะได้ห้าแปดสี่สิบห้าเก้าโอเคแปดสิบเก้าแล้ว แปดสิบเก้าแล้วมีตัวไหมเอ่ย มีไหมมีไหมมีไหม มีไหมเอ่ย อืม แปดสิบเก้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมอ่ะต้องมาดูประเด็นนี้นะว่าแปดสิบเก้าเป็นจำนวนเฉพาะไหมนะครับ อืม มีไหมมีไหมอ่ะขี้เกียจคิดทิ้งไปก่อนอ่ะทิ้งก่อนทิ้งก่อน นิสัยไม่ดี ขี้เกียจคิดเลขเยอะทิ้งเลขอย่างเดียวเลย เอาสามเหมือนกันอ่ะเอาสาม สามหนึ่ง หกสองสามหารสามก่อนเนาะ ก็สามห้าสิบห้านะครับเหลือหนึ่งสามสี่สองอ่ะได้อันนี้อีกตัวหนึ่ง คราวนี้ อันนี้จะได้อีกไหมอ่ะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าสามห้าเจ็ดหกสี่สองเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า เจ็ดแปดห้าหกไม่น่าจะได้เนาะ อ่ะคราวนี้ดูก่อนว่าอะไรที่สามารถเคลียร์พวกนี้ได้นะครับ อ่ะนักเรียนหาหาหาต่อได้ไหมครับ อันนี้ครูว่าน่าจะค้างด้วยตัวเลขตรงนี้แล้วแหละ มันน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับ นะสำหรับตัวครูว่ามันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็จะค้างแบบนี้ก็จะกลายเป็น สามคูณสอง สอง เก้า สามคูณห้าและคูณแปดสิบเก้าและก็สามคูณห้า สี่หนึ่งครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะได้ตัวเดียวก็คือเลขสามนั่นเอง เนาะ เพราะฉะนั้นหอรอมอ ของ หกแปดเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสามสามห้า และหนึ่งหกสองสามคือสามนั่นเอง เลขหนักหน่วงมากเลยเนาะแต่สุดท้ายได้ออกมาทีเดียวนะครับ อ่ะ คราวนี้นักเรียนดูต่อนะลูกนะ อืม คราวนี้นักเรียนดูต่อเหลืออีกอีกข้อเดียวแล้วนะ ข้อเดียวข้อสุดท้ายแล้วแป๊บนึงครับ คราวนี้นักเรียนดูนะครับข้อสุดท้ายและหนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่แปดห้าใช่ไหมลูกลงท้ายด้วยเลขห้าครับนักเรียนอะไรที่มันลงท้ายด้วยห้านักเรียนง่ายสุดครับนักเรียนใช้ห้าหารไปก่อนเลย นะครับ นักเรียนจะได้เป็นสองเก้าเจ็ดถูกไหมฮะให้ได้สองเก้าเจ็ดนักเรียนครับลงท้ายด้วยเลขเจ็ดสำหรับครูครูแนะนำเลขสาม เลขสามหารปั๊บสามเก้ายี่สิบเจ็ด สามเก้ายี่สิบเจ็ดอันนี้ครูก็จะลงท้ายด้วยเลขเก้าแล้วก็สิบเอ็ดแล้วก็สามคูณสามเลย เห็นไหมนักเรียนมันก็จะไล่สามคูณสาม คูณ สาม คูณห้าคูณสิบเอ็ดเฮ้ยมันมีเลขสิบเอ็ดหลุดออกมา ด้วยประสบการณ์ครูครูคิดว่าข้อนี้มีสิบเอ็ดหลุด ก็จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งนะลูกเนาะใช้สิบเอ็ดอ้าว นักเรียนคิดว่าใช้สิบเอ็ดหารได้ไหมในความคิดนักเรียน ครูคิดว่าได้ได้หนึ่งครั้งก่อนได้แปดแล้วก็ได้หนึ่ง นะครับคราวนี้ครูได้สิบเอ็ดออกมาแล้วหนึ่งตัวนักเรียนคิดว่าลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง ใครน่าจะ หารได้เออ ใครดีอะ สิบอะไรดีอะครับ สองไหมสามไม่ได้หรอก เพราะสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดแล้วอ่ะหลุดแล้วหนึ่งตัวเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ ถูกไหมลูกเหลือสี่ มันก็แตะไม่ถึงอีกคราวนี้แล้วนักเรียนคิดว่ามันจะแตะเท่าไหร่ดีถ้าไม่แตะ ฮะเอาเท่าไหร่ดี หารอะไรดีเอ่ย หารอะไรดีเอ่ย หารอะไรครับ หารไม่ได้ครับเพราะหนึ่งแปดหนึ่งเป็นเลขจำนวนเฉพาะแปลว่ามันสิ้นสุดนะตรงนี้แล้วลูก มันคือเลขจำนวนเฉพาะเลย เพราะฉะนั้นเหลือสองห้าสามศูนย์ สองห้าสามศูนย์ นักเรียนแตกอะไรก่อนอ่ะครูเอาลดเลขห้าก่อนเพราะมันลงท้ายด้วยศูนย์อ่ะโอกาสที่ห้ามันลงได้แน่นอน ถูกไหมก็จะได้เป็นห้าศูนย์หก ห้าศูนย์หกลงท้ายด้วยเลขอะไรอีก เลขสอง ใช่ เลขสองเลยลูกหารสองก่อนหารสอง หารสองมันก็จะได้เป็น สองห้าสาม สองห้าสามอุ้ยกลับเหมือนเป็นเลขตัวไหนนะเหมือนสองห้าสามอันไหนไม่รู้ข้อนึงหารสิบเอ็ดไปเลย หารสิบเอ็ด สองห้าสามหารสิบเอ็ดก็จะได้ยี่สิบสามครับอ่ายี่สิบสามกลายเป็นเลขจำนวนเฉพาะอีกหนึ่งตัว ก็จะได้สองคูณ สองคูณอะไร สองคูณห้า คูณสิบเอ็ดคูณยี่สิบสามครับ ตัวที่เหมือนกันก็คือสิบเอ็ดตัวเดียวยาวโลด เพราะฉะนั้นคำตอบของเขาคือยี่สิบเอ็ดครับ หรม ของหนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งและสองห้าสามศูนย์คือสิบเอ็ดอันนี้คือจบครับผม โอเคเนาะ วิธีการหาหรมนะครับขอบคุณครับ